โอ้มาแล้วฮะเต็มโต๊ะเลยมา ลองมาชิมกันดูครับผม ครับถือว่าเป็นชาที่หอมเลยฮะใช้ได้ เหมาะกับการทานกับติ่มซำครับผม ครับเมื่อเราสั่งเครื่องดื่มไม่สั่งนะครับทางร้านก็จะมีชา มะลิมาให้นะครับอันนี้เป็นชาของเขาเองนะฮะ นะฮะชามะลิของเขา กลิ่นหอมเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอันสุดท้ายของเรานะฮะ เก๋าดำทองครับโอ้โหสีนี่ ดำขำจริง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังนะครับ กับช่วงอร่อยนอกบ้านครับวันนี้จะพามาลองทานติ่มซำนะครับสไตล์หาดใหญ่ครับผม โกปี้ฮับครับอันนี้เป็นสาขาที่บางแสนนะครับ ที่นี่ติ่มซำจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ25 บาทเท่านั้นเองแล้วรสชาตินี่สไตล์หาดใหญ่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นไงมีอะไรครับผมไปครับ เราลองมาดูคิวหน้าร้านนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะ คนนี่อย่างแน่นเลยเห็นไหมครับ นะครับนี่บรรยากาศภายนอกของทางร้านฮะ ดูใช้ได้เลยใช่ไหมฮะน่านั่ง โอเคนะฮะได้บรรยากาศแบบ ที่นั่งทานติ่มซำแบบไม่ใช่ห้องแอร์ ถึงหน้าร้านแล้วนะครับเราจะจองคิวก็ต้องขั้นตอนตามนี้เลยครับทำเองเลยครับผม ครับสแกน QR นะครับ เรียกมาที่ LINE นะครับ กดเพิ่มเพื่อนครับผมแล้วกดจองคิวเลยว่ามากี่ท่าน ครับแล้วก็ มันจะโชว์คิวของเราขึ้นมาแล้วก็เลื่อนคิวไปเรื่อยๆนะครับถึงเวลามีเสียงแจ้งเตือน สะดวกครับผม มาดูบรรยากาศภายในร้านกัน นี่เลยครับ ครับเข้ามาเราก็จะเจอตู้ติ่มซำก่อนเลยนะครับให้มาเลือกกันตรงนี้ก่อนได้เลยครับดูจากของจริงครับ ครับทางร้านก็จะมีที่นั่งสำหรับทานภายนอกด้วยนะครับ ครับผม เป็นโซนนี้เลย นี่เป็นชาชักกับนมชมพูนะครับดูน่าทานมากเลยเห็นไหม ตัวขั้นชาของเขาเห็นไหม ได้บรรยากาศติ่มซำเลยเห็นไหม <laughs> ตัวเข่งนึ่งครับผม อ๋อแจ๋วเลย25 บาทหมดเลยครับผม มีอะไรน่าทานบ้างครับ
จะมีเป็นในเข่งใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะมี 9อย่างค่ะ
ครับ ครับมี9อย่างเข่งใหญ่นะครับราคา25เหมือนกันหมดเลยครับผม
แล้วก็มีเป็นรายการยำแมงกะพรุนนะคะ
ครับ
ผักกาดห่อหมูค่ะ แล้วก็เป็นเมนูไข่ด้านล่าง
นี่เมนูไข่นะครับด้านล่าง อ๋อนี่ขายดีนะครับเบคอนพันหมู
แล้วก็มีเป็นเต้าหู้แผ่นอันนี้ผู้ใหญ่จะชอบทาน
ไหนครับ
เต้าหู้แผ่นอันที่สองค่ะ
อันที่สองนี่อ๋อเต้าหู้แผ่นอันนี้ก็ขายดีนะครับ เป็นเมนูเครื่องดื่มของเขานะครับ นี่เลยนะ ส่วนเนี้ยเป็นที่เขาแนะนำครับ แต่เราจะลองดูโกปี้ฮับนะฮะ เห็นเขาบอกว่าอันนี้ก็คือกาแฟใส่โกโก้ครับผม ที่นี่เขาก็ดังเรื่องชาชักด้วยนะครับเห็นไหม อันนี้คือเมนูแนะนำของเขานะครับ นะฮะรายการตามนี้เลย ครับเมื่อเราสั่งเครื่องดื่มไม่สั่งนะครับทางร้านเขาจะมีชา มะลิมาให้นะครับอันนี้เป็นชาของเขาเองนะฮะ นี่ฮะชามะลิของเขา กลิ่นหอมเลยนะครับ มาครับ ขอชิมหน่อยครับ ครับถือว่าเป็นชาที่หอมเลยฮะใช้ได้ เหมาะกับการทานกับติ่มซำครับผม อ้าวมาแล้วครับปลาต้องโกย่างของเรา โอ้โหกลิ่นนี่หอมมากเลยฮะ ขอชิมหน่อยนะครับ มาปลาต้องโกย่างกันครับหรือว่าเป็นไงครับ เฮ้ยฮะ มัน มีความหอมการย่างแล้วก็ texture เปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งจากการทอดนะฮะ คือสรุปแล้วคือเขาทอดมาก่อนนะฮะแล้วเข้าไปย่าง แต่ว่าพอย่างแล้วขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมันทำให้ texture ที่ออกมาแล้วก็ความหอมเนี่ยมันดีขึ้น ครับ ว่าลองดูฮะไม่แพงครับ ครับชุดซอสของทางร้านฮะเขาจะมี3อย่างนะครับ จะมีเป็นเจ๊กโฉนะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิม นะครับผม ส่วนอันนี้ จะเป็น ออกเปรี้ยวหน่อยเป็นน้ำส้มครับผม เรามาชิมดูกัน ชิมน้ำจิ้มดั้งเดิมเขาดูนะฮะว่าเป็นไง โอเคเลยฮะหอมใช้ได้แล้วก็ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลยฮะ ออกมีรสไปทางเผ็ดนิดๆเท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วหอม ถ้าจะถามว่าคล้ายกับ น้ำจิ้มที่ใช้กับหอยทอดนะฮะแต่ว่าหอมกว่า อันนี้น้ำจิ้มส้มนะฮะ โอเคนะฮะจัดจ้านเปรี้ยวนำเลยฮะผสมกันนี่น่าจะอร่อย โอ้มาแล้วฮะเต็มโต๊ะเลยมา จะลองมาชิมกัน อันนี้โกปี้ฮับนะครับ มาแล้วครับผัดกุเต๋ของเรา นี่เป็นที่เล็กนะฮะ เราขอลองทานโกปี้ฮับดูนะครับ โกปี้ฮับครับ หอมหอมอร่อยครับ ค่อนข้างเข้มข้นเลยฮะทั้งตัวโกโก้ทั้งตัวกาแฟ หอมอร่อยเลยครับแนะนำ ข้อนห่อหมู อันนี้ที่เขาแนะนำนะฮะ มาครับเบคอนห่อหมูครับที่เขาแนะนำ ออกกรอบๆนิดนึงฮะเด้งๆแล้วก็มีความมันของเบคอนมาผสมกับ หมูเขาซึ่งมีการหมักอะไรมาแล้วอร่อยครับใช้ได้ครับมาครับ ห่อผักกาด ติ่มซำห่อผักกาดครับ หอมเลยครับ ใช้ได้เลยออกสดชื่นสดชื่น ความเป็นผักของเขาเนี่ย นึ่งมากำลังพอดี อร่อยครับมีความกรอบ นะครับนี่ขอลองไม่จิ้มจากโชว์ดูนะครับจะได้รู้รสชาติแท้ของเขาครับ รสชาติดีนะครับ แป้งนุ่มดีแต่ว่าออกแป้งหนานิดนึง กลิ่นหรือกุ้งหรืออะไรเนี่ยโอเคนะครับใช้ได้ มีความเป็นกลิ่นคล้ายกับเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นนะแต่ว่าเป็นการนึ่งแบบจีน มันออกหอมกลิ่นน้ำมันงานิดๆผสมกับ ความเป็นเกี๊ยวซ่า อร่อยดีครับ มีปีกไก่ทอดน้ำปลาด้วยนะครับอันนี้ลองชิมดูว่าเป็นไงฮะ ฉีกจากติ่มซำไปนิดนึง ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ ชิมหน่อยนะครับ ครับก๋วยเตี๋ยวหลอดครับก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณอันนี้พอเราหยิบขึ้นมาเราพลิกด้านหนึ่งเนี่ย มันมีการแช่ซอสมาด้วยนะสีเลยเป็นอย่างนี้ครับขอชิมนะครับ มันมีความผสมผสานกับก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เราทานกันข้างนอกนะ กับก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบฮ่องกงที่เราทานในภัตตาคาร เขามีถั่วงอกด้วยมี รสชาติหลายอย่างซึ่งแบบ ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เราทานในภัตตาคารซะทีเดียวแล้วก็ไม่เหมือนที่เราทานข้างนอกซะทีเดียว ก้ำกึ่งฮะก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณดี ก็ต้องลองดีฮะมาลองดูครับตากุ้งนะครับมาลองชิมดู อันนี้ลองนี้ดูบ้างอันนี้ไม่ใช่กุ้งแท้ๆนะครับอันนี้เป็นติ่มซำที่ทำเป็นรูปกุ้งนะลองดู เข้าใจฮะ เหมือน ลูกชิ้นกุ้ง นะแต่เอามานึ่งแล้วก็ทำเป็น ติ่มซำ แล้วพอมีน้ำซอสที่มันมี ความหวานของน้ำข้าวโพดมาอะไรปนเนี่ย ก็ไปกันได้ครับโอเค ติ่มซำมีหยกครับผม อันนี้ธรรมดาธรรมดาครับ เอาเหมือนเรากินติ่มซำกับมีหยก ไม่แนะนำครับ นี่เป็นติ่มซำ หมักไข่นกกระทานะแล้วนึ่งพร้อมกันนะลองชิมดูอันนี้เขาก็แนะนำครับ เป็นติ่มซำครับแล้วมันได้ความมันของตัวไข่แดงของไข่นกกระทามา ปน รสชาติของน้ำซุปเขาเนี่ย กับติ่มซำแล้วพอมีไข่แดงเข้ามาปนเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นอร่อยครับ เราชิมไปก๋วยเตี๋ยวนะครับมาเราขอเริ่มจากน้ำซุปก่อนนะฮะ น้ำซุปไปก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้เอียงให้ดูไม่ได้นะหกนะของขึ้นชื่อเหมือนกันครับชิมนะฮะ โอเคเลยครับ ถ้าคนไปหาดใหญ่เนี่ย ต้องทานแล้วใช่ไหมฮะอันนี้รสชาติเขา ประมาณนั้นเลยแต่ว่า ความเป็นยาจีนเขาไม่เยอะมากครับ มันหอมกลมกล่อมสไตล์นั้นฮะแล้วก็คิดว่า เด็กลงมาก็ทานได้ฮะมันเป็น รสชาติซึ่ง อร่อยครับอร่อยแล้วไม่ฉุนยาจีนเกินไปกำลังดีเลยครับเรามาลองหมูในไปกุเตดูนะครับ ดูว่าการตุ๋นเขาเป็นไงฝีมือ นุ่มเลยครับ หมูเขาใช้ได้เลยนุ่มหอม ละลาย ได้เลยครับอร่อยครับ นี่ก็จะเป็นของพรีเมียมนะฮะซึ่งมีเฉพาะสาขานี้นะฮะที่บางแสนนะฮะ ลองดูครับ นี่เลย ฮะเก๋าชมพูทองครับ ฮะเก๋าเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ขนมจีบหมูไข่แซลมอนครับ แล้วนี่ก็เป็นอันสุดท้ายของเรานะฮะ ฮะเก๋าดำทองครับโอ้โหสีนี่ดำขำจริง ครับ เซตนี้นะเป็นเซตพรีเมียมซึ่งสาขาอื่นไม่มีนะฮะ ต้องมาที่บางแสนเท่านั้นครับผม ครับอันนี้เป็นฟันโก กุ้งซอสผงกะหรี่นะครับโอ้โหเป็นไงฮะดูน่าทานไหม ขนมจีบไข่แซลมอนครับ ขนมจีบไข่แซลมอน ปกติเราทานติ่มซำเนี่ย มันจะไม่ได้มีไข่แซลมอนอะไรเข้ามา ผสมเลยสักเมนู เพราะนั่นเป็นโทนของอาหารญี่ปุ่น แต่จริงตัวไข่แซลมอนเนี่ยมันมีความมันความหอมมันอยู่แล้วครับมาผสมกับตัวติ่มซำขนมจีบซึ่งมี ความเป็นกุ้งมันหมูเนี่ยอร่อยครับอร่อย ได้เลย เก๋าทัฟเฟิลครับ ปกติเนี่ยเราจะไม่เจอทัฟเฟิลนะครับ มันติ่มซำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอาหารคนละโซนกันเลย แล้วทีนี้จริงๆแล้วมันไปด้วยกันได้นะ อย่างกุ้งที่เขาใช้เนี่ยเขาเป็นกุ้งแชบ๊วยนะฮะ แล้ว พอมันมีทัฟเฟิลเข้าไปเนี่ย โคตรอร่อยครับ ฮะเก๋าชมพูทองครับอ๋อ ฮะเก๋าชมพูทองครับ อันนี้เหมือนเขาตั้งใจทำเป็นรูปปลาทองนะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับลองชิมนะ บอกไม่ถูกครับ บอกไม่ถูกแต่ว่า อร่อยไหมก็อร่อยนะฮะ แต่ถ้าถามนะ ผมเชียร์ไอ้ทัฟเฟิลมากกว่า อ่ะมาครับฮะเก๋าดำทองของเราโอ้ยดูน่าทานมาก ฮะเก๋าดำทองครับ ตัวพรีเมียมตัวสุดท้ายครับเราลองชิมนะ ฮะ มันเป็น ฮะเก๋า ดำด้วยถ่านฮะด้วย charcoal เพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่น ถ่านออกมาอ่อนๆนะแล้วก็ โอเคฮะก็อร่อยดีแปลกดีครับ ค่าเจ็บตัวสำหรับวันนี้นะครับ ใครมาบางแสนนะฮะแนะนำนะฮะให้ลองมาทานเพราะว่าราคาไม่แพงมากแต่ว่ารสชาติดีนะถ้าทานอาหารทะเลหลายๆมื้อแล้วหรือว่าแบบอยากลองเปลี่ยนบ้างนะฮะโกปี้ฮับเลยฮะบางแสน ฮะ จบมาแล้วนะครับกับการพามาทานติ่มซำโกปี้ฮับครับ สไตล์หาดใหญ่ฮะ อันนี้ สาขาที่บางแสนครับเวลามานะฮะ เดี๋ยวจะพลาดครับเข้ามาทานได้เลยราคา โอเคเลยนะฮะไม่แพงแล้วก็รสชาติดีมากครับผม แนะนำครับ ใครที่รักกันชอบกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะไม่พลาดร้านเด็ดๆนี้อีกแล้วก็รายการอาหารอร่อยๆเยอะนะครับ โอเคครับเราพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ